สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้มาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะ พร้อมตอบคำถามค่ะ จากลูกสำลักค่ะ สวัสดีคุณแม่แตงค่ะ คุณแม่นุจรินนะคะ ไปมาเรื่องของลูกสำลักนมนะคะ เอ่อ ลูกสำลักนมเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ ก็เอามาฝากกันนะคะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้คุณแม่ไลฟ์แล้วคุณแม่ไม่ค่อยรู้พี่จะไลฟ์เพราะไม่ได้ค่อยได้เข้ามาประจำนะ เอ่อ สาเหตุที่ทำให้เด็กทารกหรือเด็กเล็กๆเนี่ยสำลักนมนะคะ ที่พบได้บ่อยนะคะ เอาที่พบได้บ่อยเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ น้ำนมไหลเร็วเกินไปลูกกลืนไม่ทัน อ่า น้ำนมไหลเร็วเนี่ยอาจจะจุกใหญ่ แม่นมคัดนะคะ จุก รูไซส์จุกใหญ่เกินไป แม่คัดอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้น้ำนมไหลเร็ว ลูกไม่ทัน ลูกดูดนมตอนหิว ก็ทำให้น้ำนมไหลแรง เพราะเขาดูดแรง ก็เลยสำลักนะคะ อ่า อะไรอีก สำลักนม อ่า นี่คือปัญหาความเร็วของนมนะ ที่เร็วเกินไป สองค่ะ การที่ลูกกินนมเกินความต้องการนะคะ บางทีเคลิ้มหลับแล้ว แต่ก็ยังดูดต่อ ไม่ให้ต่อ หรือว่าให้ ให้ดูดต่อไปเรื่อยๆ แล้วเขาไม่อยากกลืน ก็เลยเกิดการสำลัก อ่า นี่คือสาเหตุที่สอง อ่ะ สาม ก็คือปัญหาของลูกเองนะคะ ก็คือมีปัญหาเรื่องของการ เอ่อ ไอ สำลัก เอ่อ เวลาเกิดจากการอุดตันนะคะ คือปัญหาด้านสุขภาพนั่นเองค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับอวัยวะการกิน มีปัญหานะคะ อันนี้เรื่องของสำลักจาก เอ่อ ความผิดในร่างกาย อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ อ่า ทีนี้ เอ่อ การสำลักจากการให้นมในท่าที่ผิดนะคะ ท่าที่ไม่ถูกต้อง เช่นยกขวดนมสูงเกินไปนะคะ นมมันก็เลยไหลเร็วไหลแรงนะคะ นี้นะคะ อันนี้ต้องระวัง ทีนี้เราจะปรับแก้ยังไง อันนี้เราพอเราพอฟังสาเหตุจากพี่กัลแล้วนะคะ เราก็ต้องไปสังเกตว่า เอ๊ะ ลูกเราเกิดจากอะไร เราก็ปรับแก้ค่ะ การช่วยเหลือลูกสำลักนมก่อน อ่ะ เดี๋ยวก่อนปรับแก้มาดูนะ ถ้าลูกสำลักนมแล้วเราต้องทำยังไง บางคนตกใจให้ลูกกินนมอยู่นะคะ เราไปจับลูกลุก ลุก ลุก ลุกขึ้นแบบนี้เลย ไม่ได้นะ การจับลูกลุกขึ้นแบบนี้ยิ่งทำให้สิ่งที่สำลักออกมามันไหลลงปอด มันเกิดปัญหาอะไร ปอดติดเชื้อได้ค่ะ วิธีการถ้าลูกนอนกินนมอยู่แล้วสำลักให้ตะแคงหน้าไปด้านใดด้านหนึ่ง อ่า และทำหัวต่ำกว่าตัวเล็กน้อยเพื่อไม่ให้นมมันไหลลงปอด สิ่งที่เรากลัวนะคะ สิ่งที่เรากลัวนะคะ เวลาที่ลูกสำลักนมนะคะ เรากลัวอะไร กลัวปอดติดเชื้อจากการสำลัก สิ่งที่เรากลัว สอง อุดกั้นทางเดินหายใจนะคะ อ่ะ ดังนั้นถ้าลูกสำลักแล้วสิ่งที่ต้องทำคือทำตามที่แกนบอกคือหันหน้าตะแคงหน้าลูกไปด้านใดด้านหนึ่ง ให้ศีรษะลูกต่ำกว่าตัวเล็กน้อย ห้ามจับลูกลุกนั่งเด็ดขาดนะ ถ้าลูกสำลักอันนี้จะได้ไม่ลงปอด ไม่เกิดปัญหาปอดติดเชื้อ อุดกั้นทางเดินหายใจ ถ้าเป็นสำลักนมเนี่ยมันจะไม่ถึงขั้นอุดกั้นทางเดินหายใจได้ง่าย แต่เป็นสำลักอาหารนะคะ เป็นชิ้นมันจะอุดกั้นทางเดินหายใจนะคะ อ่ะ ถ้าลูกเกิดการอุดกั้นทางเดินหายใจจะสังเกตว่าลูกเขียวร้องไม่มีเสียงนะคะ แบบเขียวนิ่งอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังร้องได้อยู่ก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ วิธีสังเกตนิดนึงเรื่องของปอดติดเชื้อถ้าลูกสำลักนะคะ หลังจากสำลักแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ลูกมีไข้ไอมีเสมหะอะไรอย่างนี้ สาเหตุก็เป็นได้จากการที่สำลัก เกิดปอดติดเชื้อ ก็ต้องพาไปหาหมอนะคะ ทีนี้วิธีแก้ไขหรือป้องกันไม่ให้ลูกสำลัก ข้อแรกค่ะ เราก็ต้องแก้ปัญหาการที่น้ำนมเราไหลแรงเร็วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นให้ขวดหรือว่า ให้เต้า อ่ะ ให้เต้านะคะ เวลาที่คุณแม่ให้นมลูก แนะนำว่าห้ามให้ตอนที่ลูกหิวจัด อ๋อ ไม่ใช่ห้าม ต้องบอกว่าไม่ควรให้นะคะ ตอนที่ลูกหิวจัด ถ้าลูกหิวจัดเนี่ย เขาจะดูดนมแรงมากค่ะ มันทำให้น้ำนมไหลเร็ว ไม่ว่าจากขวดหรือว่าจากเต้านะคะ เราก็ต้องแค่สังเกตลูกเริ่มหิว อาการเริ่มหิวคือยังไงนะคะ เลียริมฝีปากดูดนิ้วมือ เอามือเข้าปากเนี่ยเริ่มหิวให้ กินนมได้เลยจากเต้าจากขวดนี่นะคะ ที่รับมือนะคะ ไม่ให้หิว ไม่ให้ตอนลูกหิว สองค่ะ ให้เต้านะคะ ถ้านมแม่คัดมาก เพราะว่าบางทีแม่น้ำนมเยอะ ซึ่ง ซึ่งตอนนี้ต้องว่าแม่น้ำนมเยอะนะคะ แม่น้ำนมเยอะมีเยอะเนาะ ถ้าลูกหิวมาก เอ่อ เวลา ถ้าแม่ เต้าคัดมาก ก็แนะนำว่าบางทีต้องบีบนมออก หรือการเบรกความแรงของน้ำนมในการบีบเต้านมไว้บางส่วนแบบนี้ไม่ให้ลูกเข้าเต้านะคะ ก็จะลดความแรงของน้ำนมเพราะน้ำนมที่เราบีบมันจะไม่ออกนะคะ อ่า เกิดคัดมากคือบีบน้ำนมออกก่อนแล้วให้ลูกกินนะคะ อ่าหรือใช้มือกดแบบนี้ลดความแรงของน้ำนม อ่ามีการดูดเต้านมแม่นะคะ หรืออาจจะใช้การใช้ท่าที่ลดความแรงของเต้านมแม่ก็คือท่านอนกินนมด้วยกันกับท่าอุ้มลูกฟุตบอลนะคะก็จะช่วยลดได้นะคะท่าอุ้มลูกฟุตบอลคือไว้รักแร้ด้านข้างนะคะอ่ะ ต่อไปค่ะ เอ่อ แก้ปัญหาอีกการไหลเร็วเรื่องของจุก จุกนมต้องใช้ไซส์ที่ไม่ใหญ่เกินไปค่ะถ้าลูกดูดจุกทีไรแล้วสำลักนมตลอดเนี่ย อาจจะต้องปรับไซส์ ปรับไซส์จุกลงนะคะแล้วก็ท่า ยกขวดนมขวดนมที่กันว่าจะมีขวดนมแบบนึงจะทำให้ดูเนาะ อ๋อ ไม่มีฉัน เดี๋ยวเอา เอาเป็นขวดน้ำแล้วกัน <chuckles> เวลาที่เรายกขวดนมเนาะ ขวดนมไม่มี เวลาที่เราจะให้ลูกกินนมแม่อะค่ะ อืม ทำให้ดูเนาะ เวลาให้นมนะ นะลูก หันทางนี้ค่ะ <chuckles> เราจะไม่ยกขวดสูงแบบนี้นะ มีหรือยัง เราจะไม่ยกขวดสูงแบบนี้ ให้เราประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ องศาในการให้นมลูกนะคะ ขวดนมนะ อา สิบห้า องศา ไม่ใช่ เก้าสิบ แบบนี้เลย สิบห้า อย่างเงี้ย เก้าสิบ อย่างเงี้ย ไม่ได้ มันสูงเกินไป ให้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ องศาพอนะคะ เพราะว่าถ้าให้สูงไปน้ำนมมันไหลเร็วนะคะ อะ แก้ไขยังไงอีกนะคะสำหรับ เอ่อ ตอนที่กินนม อ๋อ เมื่อกี้อุ้มต้องยกศีรษะลูกสูงประมาณ สี่สิบห้า องศา แต่ขวดนมไม่เกิน สามสิบ องศา ลูกหัวสูงประมาณ ไม่เกินประมาณ สี่สิบห้า องศา แต่ ยกขวดนมไม่เกิน สามสิบ องศานะคะ จับลูกเลยทุกครั้งอะกินนม เขาจะได้ช่วยลดลมหรือแก๊สในท้อง ได้ไม่ <unintelligible> นะคะ กรณีที่ลูกสำลักนม งอแงมาก น้ำหนักไม่ขึ้น ปรับทุกอย่างแล้วไม่ดีขึ้น อันเนี้ย เราก็ต้องไปหาหมอเพื่อตรวจว่าร่างกายของลูกมีความผิดปกติที่อวัยวะการกลืนหรือเปล่านะคะ ทำให้เกิดการสำลักนม อ่า อันนี้เป็นสิ่งที่ ที่ต้องระวังนะคะ อันนี้ก็เป็นการปรับนะคะ ลองปรับกันดูนะแม่ปุ้ยต้องลองดูนะคะ ต่อไปพี่กัลก็จะมาตอบคำถามให้ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัส